อย
มาเลี้ยงก็แบบนี้ก็ได้
ยิ้มหน่อย
ดีให้ซ่าตักบ้านเนี่ยได้เรื่องกันแบบเนี้ย
ก็ไปเดี๋ยวนี้ขน้ำท่วมมาก็ไปไปทั่วเนี้ยเขา
ถ่ายวิดีโอ
มันออกเมื่อคืนเดี๋ยวออกเดี๋ยวเมื่อคืนเดี๋ยวเสียงตากตากตกตากไว้
ก็เต็ ม เออบุรุษ
อืม
ปั๊บปั๊บตักว่าลุกก็บ่ลุก
ผมว่าลองน้ำลองนาวแม่โคขวดเด้
นี่ก็ขันขู่ด้วยนะขันขู่ค่ะ โอ้ยบ่ฮอดเถอะ
ตะกอนก็แม่โคขวดเนาะ
ก็ไม่โขควดได้หรอเนี่ย
รถ
บ่ฮอด
สายใหญ่พุ่นนะ
อยู่สายพูดเองป่าก็อย่างบอกอยู่สายลางมันตัวเยอะก็อย่างว่าข้างล่างมันก็เยอะให้มันกินก็บ่เยอะ
ลอยน้ำป้อมแป้มไป
เป็นขี้ดินขี้เละ
อืม
ตาต่างกันก็ล่ะ
มากัดมือเด้
ถ้ามันบ่ค่อยทึกมันยาวดีเนาะ
อืม
ได้ด่างยังก็บ่ค่อยทึกได้โดนๆบ่ทึก
อืม อืม อืม
บ่เกี่ยนะบอกว่ายาบ่เกี่ยนะมันไปนะเฮายามันมาเด้
อ๋อ เดี๋ยวดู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  ดูดูดู
เด้น้องกัดยิ้มมา ยิ้มมา หมาย่าเข้าออกกันนะเพราะน้ำไหลแล้วก็ออกก็ได้ มันมีเรื่องกลางนะบ่แล้วเดี๋ยวนี้
บอกก็ดึงกระดอกมันออกก็พอวะ
หมอเงามันเยอะยะ เงามันเยอะก็เลยฟาดเงามันจะดีห้ามีดโกนนะหมาให้ฟาดเงาเป็นมือหน้าได้เสาอ่ะ
มีดโกนบ่เข้าบ่หูเด้อมีดโกน
บ่บ่แม่นมีดโกนหรอกมีดดำน้อยๆดีดี
อืม
มีดดำสั้นๆนั่นเนี่ยพอเล่มๆนะ
คันเอาเอาบัก